สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะมาจะมาเก็บเห็ดหูหนูจ้ะมาส่องเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดนางรมจ้ะเจอแล้วจ้ะคนแรกแหกหมานจ้ะอู้ดูนี่จ้ะ ดูจ้ะดูเต็มเต็มตากันจ้ะ ดูจ้ะโอ้โหมีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เพิ่งมาเก็บไปเดือนที่แล้วจ้ะปล่อยไว้เดือนนึงเต็มขอนอีกแล้วจ้ะโอ้โห มาจะมาเก็บด้วยกันจ้ะ โอ้โห งามสุดๆ โอ้โห เป็นน้ำแข็งจ้ะ เอานี่ก่อนไหม โอ้โห เป็นน้ำแข็ง ค่อยๆเก็บจ้ะ เก็บไว้ไม่ได้ โอ้โห ดูนี่จ้ะ งามมาก เก็บไว้ไม่ได้เลยจ้ะ ใส่ เอาไงเนี่ย เป็นน้ำแข็งอะจ้ะ ต้องปาด ต้องใช้มีดปาดละ ฝั่งนี้จ้ะ เอาตรงนี้ก่อน โอเค โอ้โห ข้างล่างเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยว เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เอาฝั่งนี้ก่อนจ้ะ โอ้ เยอะเยอะมาก เยอะมาก โอ้โห ใส่ผิดตะกร้า ดูช่อนี้นี่จ้ะ ปาด โอ้ มันต้องใช้มีดแล้วจ้ะ ใช้มือไม่ได้เลยอะ โอ้ นี่จ้ะโอ้โหงามๆเลยจ้ะเนี่ย โอ้โห เก็บยากอยู่จ้ะ เป็นน้ำแข็งอะจ้ะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยเอา ดีใจสุดๆเลยจ้ะ ไม่คิดว่าจะเจอ โอ้โห โห ดูนี่จ้ะทุกคน โอ้โห อุ้ย นางเกิดไหนเนี่ย โอ้ ดีใจสุดๆจ้ะ ไม่คิดว่าจะหมานขอนเนี้ย มาเก็บไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจ้ะ ต้นเดือนที่แล้ว ข้างๆกันจ้ะ มีดมือคน มือคนเข้าป่าไปด้วยกันถูกค้อนทุบจ้ะ รูดไม่ได้ต้องใช้มีดแงะแล้ว ทำประตูกันขโมย เอาค้อนทุบมือตัวเอง <laughs> โอ้โห อย่าบอกว่า โอ้โห โชคดีสุดๆจ้ะ นี่จ้ะ ผู้บ่าวก็จ้องแต่จะถ่ายอย่างเดียวจ้ะ โอ้ย ไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย นี่จ้ะ ดูนี่จ้ะ โอ้โห เป็นกระเบอะกระเบอะ เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกกระเบอะ โอ้โห โอ้ย เอายากอยู่จ้ะ ว้าย หล่นลงไปแล้ว นี่จ้ะ จ้ะทุกคน นี่อีกหน่อยหนึ่งแต่แห้งแล้วจ้ะ แห้งก็เอาจ้ะ นี่จ้ะ ฝั่งนี้อีกจ้ะ อื้อหือ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โห ขอนสองขอนน้อยๆ จ้ะ ดูจ้ะ ครึ่งตะกร้าแล้วจ้ะ โอ้ย มีแต่งามๆ นะจ้ะวันเนี้ยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ จ้ะ ใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ ช่วงนี้เป็นเห็ดหูหนูกับเห็ดนางรมอยู่จ้ะ เห็ดนางรมก็จะวายแล้วจ้ะ แต่เห็ดหูหนูยังมีไปยันมีนานั่นแหละ ถ้ามันยังหนาวอยู่เงี้ยจ้ะ แล้วก็ฝนตกลงมาเงี้ยจ้ะ เห็ดหูหนูยังอยู่จ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใด คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ โห ทุกคน กำลังจะเข้าป่า มาเจออะไรเบ้อเร่อเบ้อร่า โอ้โห ดูนี่จ้ะ สองดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า ขอนใหม่ ต้นนี้ปีหน้าต้องอลังการแน่นอนเลยจ้ะ นี่เพิ่งจะออกจ้ะ ทุกคน <laughs> กิ่งน้อยๆ แต่เต็มเลยจ้ะ สาว สาว เป็นน้ำแข็ง นี่จ้ะ คือจ้ะ